สวัสดีครับผม ผมน้อยร้อยอสูรนะครับ ก็อันนี้ขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ ที่ทุกคนเป็นห่วงและคอยให้กำลังใจนะครับผม ซึ่งก็เกิดโรคที่ไม่อยากจะเป็นอย่างยิ่ง <laughs> มันจากภาพเอ็กซเรย์นะครับ ก็คือหมอนรองกระดูกนะครับ มันปลิ้นออกมาทับเส้นประสาทเนาะ ก็ทำให้ผมต้องพักรักษาตัวนะครับ อาจจะไม่มีผลงานลงแล้วก็ได้หยุดงาน ก็มีโอกาสที่จะได้ผ่าตัดสูงมากนะครับ ซึ่งจริงๆ ไม่อยากโดนผ่าเลย โคตรกลัวนะ ก็ตอนนี้หมอให้ผมหยุดพักฟื้นอยู่ 14 วันนะครับ ก่อนที่จะผ่าตัดก็คือต้องยืดเส้น ให้มันเหมือนกับว่าให้มันยืด เขาเรียกอะไรนะ ยืดให้มันมากกว่านี้เนาะ จากตอนเนี้ยที่มันตึงๆ อยู่อะ คือขยับตัวมันก็แป๊บแล้ว หมอก็เลยบอกว่าให้ผมยืดเส้นให้แปะปลายขาให้ได้นะครับ ก่อนผ่าตัด ก็ประมาณนั้น โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะรักษาตัวนานขนาดไหน ก็ขอขอบคุณจากใจนะครับผมที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ จากโพสต์ที่แล้วนะที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ดูเป็นระยะนะครับ เรื่อยๆ เนาะ ว่ามันจะมีโอกาสว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ